ที่สร้างเรื่องพวกนี้ขึ้นเพื่อกดขี่ ข่มเหงและเสวยสุขบนความทุกข์ยากของประชาชน
ทุกครั้ง เมื่อจะมีการพิพากษาของศาลรัฐธรรมนูญมักจะมีการข่มขู่ต่อต้าน ทำลายนะครับขู่ทำร้าย ศาลรัฐธรรมนูญทุกครั้งไปตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน นะครับ สิ่งเหล่านี้คือหลักฐานส่วนหนึ่งนะ ปฏิรูป ไม่ใช่ล้มล้างจริงหรือไม่หุ้นส่วนก็ลองพิจารณาเอาดูแต่อย่างไรก็ตามสิ่งที่ผมอธิบายให้เข้าใจเนี่ยคำว่าปฏิวัติ กับเรื่องของการรัฐประหารมันคนละเรื่องกันคนละบริบทกันคนละลักษณะกันแต่ กลุ่มการเมือง นักเคลื่อนไหว มักจะใช้คำพูดวาจาภาษาให้มองว่าเป็นเรื่องเดียวกันจนทำให้เกิดประชาชนเกิดความสับสนแต่ความจริงแล้วความจริง สวัสดีครับมาพบกับผมเทอดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนนะครับที่รับชมทั้งทาง Facebook รับชมทั้งทาง YouTube รับชมจากนอกในประเทศ วันนี้ก็มีประเด็นที่น่าสนใจฮะประเด็นที่น่าสนใจวันนี้ก็คงเป็นเรื่องของ นะครับหลักฐานที่เป็นประเด็นสำคัญเลยที่ครับที่นำเข้าสู่กระบวนการของศาล นะครับที่เป็นประเด็นที่ถกเถียงกันนะครับบอกว่าตกลง นะครับ เรื่องของการปฏิรูปคือการล้มล้างหรือไม่ ไปดูในเชิงปรากฏการณ์ก่อนนะครับแล้วเข้าสู่กระบวนการวิเคราะห์และเข้าสู่กระบวนการสังเคราะห์กัน
ถ้าประเทศนี้เป็นประชาธิปไตยจริง คุณจะสามารถพูดอะไรก็ได้ หรือกระทั่งคุณจะพูดว่าคุณไม่ต้องการสถาบันกษัตริย์คุณจะต้องพูดได้ แต่เป็นใครคะ เป็นพวกเขาเองที่สร้างมันขึ้นมา ที่สร้างเรื่องพวกนี้ขึ้นเพื่อกดขี่ ข่มเหงและเสวยสุขบนความทุกข์ยากของประชาชน ทุกคนคะ เราทุกคน มนุษย์ทุกคน มีเลือดสีแดงไม่ต่างกัน ไม่มีใครในโลกนี้เกิดมาพร้อมเลือดสีน้ำเงิน คนบางคนอาจจะเกิดมาโชคดีค่ะ โชคดีกว่าคนอื่น แต่ไม่มีใครเกิดมาสูงส่งกว่าใคร ทุกคนต่างอยู่ใต้ฟ้าเดียวกัน ทุกคนต่างก็ยืนอยู่บนผืนแผ่นดินเดียวกัน ทุกคนต่างมีศักดิ์และสิทธิ์ในความเป็นมนุษย์เท่าเทียมกัน ไม่มีใครสูงส่งกว่าใครไม่มีค่ะ
ยืนยันไม่มีการ ไม่มีการให้เสนอแก้ไขมาตราหนึ่งสองยืนยัน ในฐานะที่ผมเป็นรัฐมนตรีผมเป็นรัฐบาลและในส่วนของการ พิจารณาในเรื่องนี้การพิจารณาการแก้ไขรัฐธรรมนูญมันจบไปแล้วในขั้นตอนวาระหนึ่งใช่ไหม มันมีเรื่องที่แก้สำคัญก็มีเรื่องเดียวอ่ะใช่ไหม เพราะฉะนั้นจะขยายความเป็นตรงอื่นเนี่ยผมคิดว่าบรรดาสมาชิก ฝ่ายรัฐบาลไม่เห็นด้วยอยู่แล้วนะจ๊ะเพราะฉะนั้นก็เป็นเรื่องของฝ่ายใดก็ว่ากันไป ผมผมคิดว่าอันนี้เป็นเรื่องสำคัญนะเป็นเรื่องความมั่นคงของประเทศเรานะ เราอย่าทำลายสิ่งที่เป็นที่เคารพนับถือของพวกเรากันเลยของคนไทยเกือบทั้งประเทศนี่แหละก็เกินอยู่บางจำนวนบางกลุ่มเท่านั้นก็อาจจะไม่เข้าใจ นะวันหน้าเขาก็คงจะเข้าใจมากยิ่งขึ้นละมั้งเนาะผมก็หวังอย่างนั้นนะนะ แล้วก็ต้องเรียนรู้อะไรให้มากยิ่งขึ้นทุกประเทศ มีประวัติศาสตร์มาทั้งหมด มีวัฒนธรรมประเพณีมายาวนานไม่มีใครเขาทำหรอกสิ่งดีๆที่จะไปล้มล้าง แล้วทำสิ่งใหม่ๆที่มันไม่มีกฎกติกามันเป็นไปไม่ได้
ถูกต้อง ปฏิรูปไม่เท่ากับล้มล้าง อาจารย์ภาษาไทยยืนยันว่า ปฏิรูปไม่เท่ากับล้มล้าง แต่ศาลรัฐธรรมนูญไม่ใช่ครูภาษาไทย ศาลเขาดูถึงพฤติกรรมพฤติการ เผาบรมฉายาลักษณ์ ขัดขวางขบวนเสด็จ แต่งตัวล้อเลียน เอากิโยตินออกมา ประกาศกล้าว่าจะไปเผาวัง มันชัดเจน ที่บอกว่าปฏิรูปเนี่ยมันแค่คำ แต่ไอสิ่งที่ทำเนี่ยมันคือการล้มล้าง
ต้องจับตาดูเป็นอย่างยิ่งคือท่าทีของกองทัพที่เริ่มขยับแล้วโดยพลเอกณรงค์พันธ์จิตแก้วแท้ผู้บัญชาการทหารบกนักเรียนนายร้อยรุ่นที่สามสิบสามซึ่งพลเอกณรงค์พันธ์ถือว่าเป็นนายทหารประสบการณ์สูงคนหนึ่งเข้ารับราชการตำแหน่งที่สำคัญมากมายไม่ว่าจะเป็นนายทหารพิเศษประจำกรมทหารมหาดเล็กราชวัลลภรักษาพระองค์กองบัญชาการทหารมหาดเล็กราชวัลลภรักษาพระองค์หน่วยบัญชาการถวายความปลอดภัยรักษาพระองค์จนกระทั่งติดยศพลโทดำรงตำแหน่งแม่ทัพภาคที่หนึ่งก่อนจะขึ้นมาเป็นผู้ช่วยผู้บัญชาการทหารบกและผู้บัญชาการทหารบกตามลำดับก็เห็นได้ชัดว่ากองทัพในยุคนี้พูดน้อยแต่ถ้าเอาจริงก็เรียกได้ว่าทำเอาผวาได้เหมือนกันจากสัญญาณที่ได้มีการขยับปรับเปลี่ยนโยกย้ายนายทหารระดับผู้บังคับกองพัน สามร้อยสามสิบเจ็ด ตำแหน่งที่สำคัญพลเอกณรงค์พันธ์ยังได้ทำการยกเครื่องตั้งทีมโฆษกกอรมนชุดใหม่แบบยกแผงโดยเน้นเป้าคือเรื่องของความมั่นคงเป็นหลักล่าสุดการขยับตัวของพลเอกณรงค์พันธ์ก็เรียกได้ว่าแปลกและแตกต่างจากผบ.ทบ.คนก่อนๆที่ผ่านมาเพราะได้มีการเคลื่อนไหวผ่าน Twitter ส่วนตัวที่มีผู้ติดตามจำนวนกว่า สามหมื่น คนซึ่งบน Twitter ของพลเอกณรงค์พันธ์เรียกได้ว่าเป็นการรุกไล่อย่างหนักหน่วงเป็นการขยับปกป้องสถาบันและที่สำคัญคือชัดเจนว่าพร้อมปกป้องมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง จากกลุ่มนักการเมืองรวมถึงกลุ่มการเคลื่อนไหวข้างถนนต่างๆที่ผลักดันให้เกิดการยกเลิกไม่ว่าจะเป็นการโพสต์ข้อความชาติศาสนาพระมหากษัตริย์คือหน้าที่ของคนไทยทุกคนต้องรักษาสืบต่อไปรวมใจพักปกปักรักชาติรักแผ่นดินบนภาพผืนธงชาติรวมถึงขยับทีๆในตอนนี้เห็นทีจะเป็นในเรื่องของมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง โดยการแชร์โดยได้ทวิตข่าวเกี่ยวกับผลโหวตซุปเปอร์โพลที่มีหัวข้อว่าประชาชนเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่ต้องการให้นำสถาบันและการแก้มาตรา หนึ่งหนึ่งสอง เป็นเครื่องมือทางการเมืองพร้อมทั้งได้รีทวิตแบนเนอร์ที่มีข้อความว่าประชาชนสนับสนุน หนึ่งหนึ่งสอง ปกป้องสถาบันรวมถึงที่ทำให้สะดุดตาที่สุดเห็นทีจะเป็นการแชร์ข้อความที่ว่าถ้ามึงไม่ชั่วไม่ต้องกลัว หนึ่งหนึ่งสอง แม้ว่าพลเอกณรงค์พันธ์จะเป็นผบ.ทบ.ที่ให้สัมภาษณ์กับสื่อน้อยมากๆแต่เมื่อเข้าไปเช็คดูใน Twitter ส่วนตัวก็เรียกได้ว่ารู้ถึงมุมมองและแนวคิดต่อสถานการณ์ตอนนี้เป็นอย่างมากดูแล้วผบ.ทบ.ไม่ได้นิ่งนอนใจแต่เป็นการขยับตัวแบบราชสีห์คอยเฝ้าระวังเสียมากกว่าและที่สำคัญไม่ใช่เพียงแค่พลเอกณรงค์พันธ์ที่กำลังขยับส่งสัญญาณบน Twitter เพียงคนเดียวแต่กลับมีนายทหารยศนายพลเป็นจำนวนมากก็ได้ขยับส่งสัญญาณปกป้องมาตรา หนึ่งหนึ่ง หนึ่งสอง อย่างมีนัยยะสำคัญ เมื่อกองทัพในระดับผู้นำคำรามแล้วก็คงไม่มีอะไรที่จะต้องวิตก แต่ก็ต้องจับตาดูต่อไป รวมถึงประชาชนผู้จงรักภักดีก็ต้องร่วมกันโห่ร้องส่งเสียงเชียร์กองทัพที่กำลังขยับและส่งสัญญาณเป็นระยะในขณะนี้
นี่คือวัตถุประสงค์ของคุณใช่ไหมครับ คุณต้องการอะไรกันแน่จากการนำเสนอแก้ไขรัฐธรรมนูญที่เต็มไปด้วยปัญหาสร้างความแตกแยกนะผมขอถามคุณว่าคุณทำสิ่งเหล่านี้ด้วยจิตใจบริสุทธิ์ แล้วคุณบอกว่าคุณไม่ได้ต้องการล้มล้าง แต่คุณต้องการปกป้องด้วยการปฏิรูป คุณแน่ใจในคำพูดและเจตนาของตัวเองหรือครับ ผมไม่อาจจะเชื่อในสิ่งที่คุณพูดได้เลย เพราะสิ่งที่คุณพูดกับสิ่งที่คุณแสดงออกมาโดยตลอดนั้น ขัดแย้งกันอย่างสิ้นเชิง
ก็มีพฤติกรรมตีรวนในศาลชัดเจน ที่ไม่ยอมอยู่ในห้องพิจารณาคดี ในการฟังคำวินิจฉัยของศาล และหลังจากที่ศาลมีคำวินิจฉัยออกมาเรียบร้อย พวกนี้ก็มีคำแถลงออกมาชัดเจนในการที่จะเดินหน้าในการปฏิรูปสถาบันพระมหากษัตริย์ต่อฮะ มันจึงทำให้สิ่งที่พวกเราคนไทยนะฮะ สิ่งที่ง่ายที่สุดสำหรับพวกเราคนไทยยืนยัน ยืนยันชัดเจนตามคำวินิจฉัยที่ศาลมีคำวินิจฉัยไว้ และยืนยันชัดเจนว่าพวกนี้มีพฤติกรรมในการก่อการล้มล้างการปกครอง อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข แม้คนพวกนี้จะออกมาดื้อด้าน จะยืนยันว่าการปฏิรูปไม่ใช่ล้มล้างอย่างก็แล้วแต่ เราถือว่าศาลรัฐธรรมนูญมีคำวินิจฉัยชัดเจนฮะ
ถ้าจะยกเลิกมาตราหนึ่งหนึ่งสอง ไม่มีทางเป็นไปได้ครับแต่ถ้าจะแก้ก็ไม่แน่ ลองมาฟังกันครับ การยกเลิกมาตราหนึ่งหนึ่งสองนั้นเนี่ย จะเป็นไปได้เนี่ยจะต้องใช้สองเงื่อนไขหนึ่งก็คือว่าคนส่วนใหญ่เอาด้วย ส่วนใหญ่คือต้องเกินครึ่งหนึ่งของประเทศนี้นะครับและสองผู้นำในการยกเลิกเนี่ยจะต้องมีลักษณะคุณสมบัติที่โดดเด่นในแง่ของคุณธรรมจริยธรรมการแสดงออกทั้งกายวาจาใจจะต้องงดงามต้องมีพฤติกรรมนะครับที่อ่อนน้อมถ่อมตนจะต้องมีวาจาที่สุภาพและมีจิตใจที่ปราศจากอคติ แต่เมื่อพิจารณาจาก คนนำตอนนี้นะฮะ เรียกได้ว่าขาดคุณสมบัติทั้งสามข้อเลย
นะคะไปเจอคำพูดของอีกคนหนึ่งที่มันออกมาเรียกร้องเอ่อที่จะปฏิรูปสถาบันที่จะยกเลิกมหนึ่งหนึ่งสองนะคะมันบอกว่าถ้าไม่ฟังเสียงประชาชนบัลลังก์ก็จะต้องเดือดร้อนเฮ้อมึงเป็นใครมึงเป็นใครกูถามหน่อยฮะมึงก็แค่เสียงประชาชนที่อยากจะจาบจ้วงลบหลู่สถาบันพระมหากษัตริย์ซึ่งเป็นสถาบันสูงสุดของประเทศไทยที่คนไทยหัวใจคนไทยทุกคนที่เขาเคารพนับถือมึงจะมาทำลายมันเป็นไปไม่ได้มึงจะมาแตะต้องเปลี่ยนโน่นเปลี่ยนนี่มันเป็นไปไม่ได้ มีพื้นที่ให้มึงเห่าแค่ไหนมึงก็เห่าไป มึงไม่มีทางทำอะไรไปได้กว่าการเห่าของมึงหรอก สถาบันสูงส่งและสวยงามอยู่เสมอไม่มีประชาชนคนไหนที่จะเห็นด้วย มาเห็นด้วยกับวิธีการของมึงหรอกนะก็มีชนกลุ่มน้อยของมึงนั่นแหละที่คิดจะแตะต้องสถาบันน่ะกูบอกเลยนะมึงทำได้แค่คิดและเห่าเท่านั้นดูปากน้ำชาชัดๆนะคะมึงทำได้แค่คิดและเห่าเท่านั้นมึงไม่มีทางก้าวข้ามพวกกูสลิมที่ปกป้องสถาบันด้วยหัวใจและชีวิตไปได้หรอกกูบอกให้เลยเห่าต่อไป
กระบวนการวิเคราะห์ นะครับเราคงเห็นคำพูด วาจา ภาษา นะครับของรุ้งของแกนนำนะครับหลังจากศาลรัฐธรรมนูญ ได้มีการวินิจฉัย นะครับเรื่องของการเคลื่อนไหว ของกลุ่มม็อบที่เรียกว่าคณะราษฎรนะครับแต่ก่อนหน้านั้นก็เรียกว่ากลุ่มเยาวชนปลดแอกที่มีการออกมาเคลื่อนไหว นะครับบอกว่าการปฏิรูปไม่ใช่เป็นการล้มล้างและล่าสุดเขาก็ได้มีการออกมา ปฏิเสธนะครับคำพิพากษาของศาลรัฐธรรมนูญ ยืนยันต่อต้านเรื่องของการเป็นระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชย์ก็ปรับวาทกรรมเปลี่ยนวาทกรรมในเชิงการต่อสู้ นะครับแต่คำพูดวาจาภาษาคงเป็นหลักฐานระดับหนึ่ง นะครับส่วนหนึ่งนะครับซึ่งดอกเตอร์ณัฐพรโตประยูรยืนยันว่ามีหลักฐาน นอกจากคลิปเหล่านี้นอกจากคลิปภาพคลิปเสียงแล้ว ยังมีหลักฐานเพียงพอในเรื่องของการโอนเงินเกี่ยวข้องกับนักการเมืองและพรรคการเมืองและต่างชาติเข้ามาสนับสนุนให้เปลี่ยนแปลงการปกครองแต่ประเด็นที่เกิดขึ้นก็คือตกลงเนี่ย หลักฐานเหล่านี้เชื่อถือได้หรือไม่ ในเชิงวาทกรรมก่อนนะครับ เรื่องของการปฏิรูปนะครับปฏิรูป ตามหลักพจนานุกรมคือการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงแก้ไข ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงแก้ไขคือการปฏิรูปหรือการ reform revolution นะครับหรือการปฏิวัตินะครับคือการเปลี่ยนแปลงแบบหน้ามือเป็นหลังมือ อธิบายให้หุ้นส่วนให้เข้าใจได้เข้าทราบนะครับว่าประเทศไทย มีการปกครองในระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชย์ จนกระทั่ง วันที่นะครับยี่สิบสี่มิถุนายนสองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า พันเอกพระยาพหล พลพยุหเสนา นะครับและศาสตราจารย์ดอกเตอร์ปรีดีพนมยงค์ได้ร่วมกันวางแผนพร้อมคณะ ราษฎร นะครับในการยึดอำนาจสถาบันพระมหากษัตริย์โดยใช้กำลังทหารทั้งหมด เก้าสิบเก้า นายไปหลอกนักเรียนโรงเรียนนายร้อยว่าจะมาทำการซ้อมรบ บริเวณพระบรมรูปทรงม้าจากนั้นก็จับกุมพระบรมวงศานุวงศ์เป็นตัวประกันประกาศแถลงการโจมตีสถาบันพระมหากษัตริย์และไปอัญเชิญพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในรัชกาลที่เจ็ดและพระนางลำไพพรรณีนะครับเสด็จพระดำเนินกลับ นะครับโดยมีนะครับเรือหันกระบอกปืนนะครับไปยังพระราชวังไกลกังวลนะครับต่อมา จึงมีการเปลี่ยนแปลงการปกครอง จากสมบูรณาญาสิทธิราชย์เป็นระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นพระประมุขโดยมีการกำหนดร่างรัฐธรรมนูญจากนั้นเป็นต้นมานี่คือหลักก่อน การปฏิวัติในประเทศไทยมีเพียงครั้งเดียว นะครับไม่มีครั้งที่สองไม่มีครั้งที่สามไม่มีครั้งที่สี่ที่เกิดขึ้นมาที่เหลือเป็นเพียงการรัฐประหาร นะครับส่วนคำพูดวาจา นะครับที่บอกว่าการรัฐประหารยกเลิกรัฐธรรมนูญของพลเอกประยุทธ์หรือคณะต่างๆเนี่ย นะครับถือเป็นกบฏทั้งหมดนักศึกษาไม่ได้เป็นกบฏความจริงไม่ใช่นะครับ การยึดอำนาจถ้ายึดสำเร็จ ถือว่าเป็นผู้ถือครองรัฐาธิปัตย์ถ้ายึดครองอำนาจไม่สำเร็จถือว่าเป็นกบฏ ในปัจจุบันตามมาตราหนึ่งหนึ่งสามนะฮะกบฏในราชอาณาจักรนะครับได้มีมาตราอื่นๆที่เกี่ยวข้องยุยงปลุกปั่นแล้วก็ว่าไป นะครับแต่มาตราหลักคือมาตราหนึ่งหนึ่งสาม ประเด็นที่น่าสนใจก็คือว่าการรัฐประหารในประเทศไทยโดยส่วนใหญ่เกิดจากอะไรหลังจากการปฏิวัติ สองสี่เจ็ดห้าที่พูดกันถึงเนี่ยซึ่งเป็นการใช้กำลังทหารนะฮะไม่ใช่กำลังประชาชนนะ เป็นกำลังทหารได้รับการสนับสนุนจากประเทศฝรั่งเศสในการยึดอำนาจพอยึดอำนาจเสร็จเรียบร้อยคณะราษฎรต่อมายึดอำนาจกันเองพันเอกพญา พหล ยึดอำนาจพญาฤทธิ์อัคเดชซึ่งเป็นนายกรัฐมนตรีคนแรกและต่อมาก็ยึดกันไปยึดกันมายึดกันไปยึดกันมาของคณะราษฎรโดยส่วนใหญ่ จนเป็นที่มาของข้อความหนังสือบทความของคณะราษฎรว่ารู้แต่แรกจะไม่ยึดอำนาจคณะราษฎรจำนวนมากโดยส่วนใหญ่เกือบทั้งหมดหนีออกนอกประเทศเพราะแย่งชิงอำนาจกันเองจนกระทั่งมาถึงยุคจอมพลสฤษดิ์ธนรัตน์นะครับก็มีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงนะครับและใช้หลัก นะฮะถือพระเจ้าแผ่นดินเป็นตัวนำตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาครับ ประเทศไทยก็เลยเข้าสู่กระบวนการที่เรียกว่าการบริหารในรูปแบบของประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นพระประมุข หรือหลักรัฐศาสตร์เรียกว่าระบอบราชาธิปไตยตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา นั่นหมายความว่าการปฏิรูป หรือการปฏิวัติ กับการปฏิรูปเป็นเรื่องเดียวกันไหมคนละเรื่อง นะส่วนพลเอกประยุทธ์เนี่ยใช้การ รัฐประหารรัฐประหารมีการล้มล้างรัฐธรรมนูญแต่ในหมวดหนึ่งหมวดสองยังยึดหลักการปกครองเดิมนั่นหมายความว่า ไม่ได้เป็นกบฏและทำและประสบความสำเร็จด้วยคณะราษฎร ปฏิวัติแล้วทำสำเร็จนะครับแล้วแก้ไขและเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญและสร้างรัฐธรรมนูญขึ้นมาใหม่ทำสำเร็จเขาจึงเป็นผู้ถือครองรัฐาธิปัตย์ลักษณะเดียวกันพลเอกประยุทธ์เหมือนกันยึดอำนาจแล้วสำเร็จก็จึงเป็นผู้ถือครองรัฐาธิปัตย์แต่ ทั้งคณะราษฎรทั้งพลเอกประยุทธ์ถ้ายึดแล้วไม่สำเร็จจะกลับกลายเป็นกบฏนะครับ ประเทศไทยหลักให้ดีนะครับมีการยึดอำนาจ หรือการปฏิวัติครั้งเดียวนะครับไม่มีการปฏิวัติอีกเลยจากนั้นเป็นต้นมาที่เหลือเป็นเพียงวาทกรรมว่าปฏิวัติจริงๆไม่ใช่เป็นการ รัฐประหาร เป็นการยึดอำนาจฝ่ายบริหารถึงแม้จะมีการยกเลิกรัฐธรรมนูญแต่ยังคงยืนบนพื้นฐานโครงสร้างเดิมคือ ระบอบการปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นพระประมุขไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงการปกครองแต่อย่างใดนะครับส่วนวาทกรรมที่ว่าปฏิรูป ไม่ใช่เป็นการล้มล้าง คำพิพากษาของศาลรัฐธรรมนูญ ไม่ดูไม่ได้พูดถึงการปฏิรูปแต่พูดถึงพฤติกรรม ของการล้มล้าง นะครับการปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นพระประมุขซึ่งมีพรรคการเมืองหลายพรรคการเมืองยกตัวอย่างเช่น ไทยรักไทยยกตัวอย่างเช่นพลังประชาชนก็โดนข้อหาเดียวกันนะครับแต่ที่ผ่านมาไม่มีการดำเนินคดีในส่วนของอาญาแต่คราวนี้ ในยุคใหม่ที่เรียกว่า New Media หรือสื่อใหม่มันมีหลักฐานคำพูดวาจาของรุ้งไม้อานนท์ อย่างที่ผมนำเสนอเนี่ย มันเป็นข้อเท็จจริงส่วนหนึ่ง นะครับที่หุ้นส่วนก็ลองพิจารณาดูว่าหลักฐานเหล่านี้ ควร เป็นเรื่องของการปฏิรูป หรือควรเป็นเรื่องของการล้มล้างการปกครองนะครับแต่ ทุกครั้งที่เกิดขึ้นจะมีการพิพากษานะครับของศาลรัฐธรรมนูญซึ่งจะมีการผูกพันไปทุกองค์กรนะครับคำพูดของปิยบุตรก็บอกว่าเนี่ยเวลามีคนศาลรัฐธรรมนูญพิพากษามักจะมีคนไปแปลความไปแจ้งจับโน่นนี่นั่นเพิ่มเติม เพราะศาลรัฐธรรมนูญผูกพันไปทุกองค์กรคำพูดภาษาคำพิพากษาของศาลรัฐธรรมนูญจึงเกี่ยวข้อง นะครับผูกพันกับทุกองค์กรไม่ว่าจะเป็นตุลาการบริหารนิติบัญญัตินะครับไม่ว่าจะเป็นองค์กรขนาดกลางนะครับไม่ว่าจะเป็นอัยการนะครับไม่ว่าจะเป็นตำรวจไม่ว่าจะเป็นทหารคำพิพากษาของศาลรัฐธรรมนูญจะเป็นคำพิพากษาหลักแต่ทุกครั้ง เมื่อจะมีการพิพากษาของศาลรัฐธรรมนูญมักจะมีการข่มขู่ต่อต้าน ทำลายนะครับขู่ทำร้าย ศาลรัฐธรรมนูญทุกครั้งไปตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน นะครับ สิ่งเหล่านี้คือหลักฐานส่วนหนึ่งนะ ปฏิรูป ไม่ใช่ล้มล้างจริงหรือไม่หุ้นส่วนก็ลองพิจารณาเอาดูแต่อย่างไรก็ตามสิ่งที่ผมอธิบายให้เข้าใจเนี่ยคำว่าปฏิวัติ กับเรื่องของการรัฐประหารมันคนละเรื่องกันคนละบริบทกันคนละลักษณะกันแต่ กลุ่มการเมืองนักเคลื่อนไหว มักจะใช้คำพูดวาจาภาษาให้มองว่าเป็นเรื่องเดียวกันจนทำให้เกิดประชาชนเกิดความสับสนแต่ความจริงแล้วความจริงคือความจริงความจริง มีสิ่งเดียว ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทอดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
รักษาไว้ให้มั่นคง เทิดธงไตรรงค์ให้เด่นไกลชาติเชื้อเรายิ่งใหญ่ชาติไทยบ้านเกิดเมืองนอน
บ้านเมืองเรารุ่งเรืองพร้อมอยู่หมู่เหล่า พวกเราล้วนพงเผ่าสิวิไล
เพราะฉะนั้นชวนกันยินดีเปรมปรีดีใจเรียกตนว่าไทยแดนดินพื้นใหญ่ไม่ใช่ทาสเขา
ก่อนนี้มีเขตแดนนับว่ากว้างใหญ่ ได้ไว้พลีเลือดเนื้อแลกเอา
รบรบรบไม่หวั่นใครมอบความเป็นไทยให้พวกเราแต่ครั้งนานการเก่าชาติเราเขาเรียกชาติไทย
บ้านเมืองควรประเทืองไว้ดังแต่ก่อนแน่นอนเนื้อและเลือดพลีไป
เพราะฉะนั้นเราควรยินดีมีความภูมิใจแดนดินถิ่นไทยรวบรวมไว้ได้แสนจะยากเข็ญ
อยากแค้นเคยกู้แดนไว้อย่างบากบั่น ก่อนนั้นเคยแตกสานสานแสน
แม้กระนั้นยังร่วมใจ ช่วยกันรวมไทยให้ร่มเย็น บัดนี้ไทยดีเด่นร่มเย็นสมสุขเรื่อยมา อยู่กินบนแผ่นดินท้องถิ่นกว้างใหญ่ ชาติไทยนั้นเคยใหญ่ในบุรพา ทุกทุกเช้าเราดูธงไทยใจจงปรีดาว่าไทยอยู่มาด้วยความผาสุกถาวรสดใส
บัดนี้ไทยเจริญวิสุทธิ์ผุดพอง พี่น้องจงแส่สองชาติ
จงแส่สองชาติไทย
รักษาไว้ให้มั่นคง เทิดธงไตรรงค์ให้เด่นไกล
ชาติเชื้อเรายิ่งใหญ่ชาติไทยบ้านเกิดเมืองนอน อยู่กินบนแผ่นดินท้องถิ่นกว้างใหญ่ ชาติไทยนั้นเคยใหญ่ในบุรพา ทุกทุกเช้าเราดูธงไทยใจจงปรีดาว่าไทยอยู่มาด้วยความผาสุกถาวรสดใส บัดนี้ไทยเจริญวิสุทธิ์ผุดผ่อง พี่น้องจงแส่สองชาติไทย รักษาไว้ให้มั่นคงเทิดธงไตรรงค์ให้เด่นไกล ชาติเชื้อเรายิ่งใหญ่ชาติไทยบ้านเกิดเมืองนอนชาติเชื้อเรายิ่งใหญ่ชาติไทยบ้านเกิดเมืองนอน